มันฝรั่งชุบแป้งทอดกรอบนอกนุ่มในคลุกโนริสาหร่ายและปาปริก้า ใครจะอดใจไหว เราใช้มีดหยักหั่นมันฝรั่งเป็นแผ่นๆนะคะ จากนั้นก็นำมาแช่น้ำสักครู่หนึ่งค่ะ นำแป้งทอดกรอบมาผสมกับน้ำเย็นไม่ต้องเหลวมากนะคะ ให้เหลวประมาณนมข้นหวานค่ะ จากนั้นก็นำมันฝรั่งมาคลุกได้เลย แล้วนำลงทอดได้เลยนะคะ เราจะทอดไฟกลางค่ะ ถ้าอยากให้กรอบนานกรอบทนก็ให้ทอด2รอบนะคะ จากนั้นก็สะเด็ดน้ำมัน แล้วก็นำมาคลุกผงปรุงรสได้ตามชอบเลยค่ะ วันนี้ยินคลุก2รสชาติด้วยกันนะคะ รสชาติแรกก็เป็นรสโนริสาหร่ายค่ะ ยินใช้โนริสาหร่ายผสมกับเกลือชมพูค่ะ อีกรสหนึ่งยินก็จะทำรสปาปริก้าค่ะ ก็ใช้ผงปาปริก้า แล้วก็ขอเติมผงซุปเห็ดหอมไปนิดนึงนะคะ เท่านี้เราก็นำไปคลุกเขย่าเขย่าแบบนี้ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เรียกเพื่อนมาทานกันได้เลยค่ะ